สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ จีนได้ส่งเครื่องบินพิเศษไปรับประชาชนที่เป็นเหยื่อจากฐาน call center ในเมียนมาผ่านทางประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือประเทศอื่นๆอีกด้วย ผู้เสียหายเปิดเผยว่าพวกเขาถูกล่อลวงให้ไปทำงาน แต่กลับถูกบังคับให้ใช้แรงงานต้องทำงานหนักวันละ 18 ชั่วโมง และบางรายยังถูกทรมานด้วยการช็อตไฟฟ้า
เหยื่อที่ได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์คอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะนี้ถูกนำตัวมาพักชั่วคราวในค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก มีร่องรอยบาดแผลทุกคน เหยื่อรายหนึ่งอายุ 21 ปีจากบังกลาเทศเล่าว่าตอนแรกเขาคิดว่าเขาได้งานในกรุงเทพแต่กลับถูกพาไปยังเมียนมา
I was like this he was
เมื่อมาถึงเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความ
from my distance
ปลอดภัยจำนวนมากจึงรู้ตัวว่าถูกหลอก
and many times. Our job was they give us client number. We add the number from the WhatsApp and we send the message. Our work from the client, we make relation. When client say I love you, then we start wash his brain, how to get money.
เหยื่อยังเล่าอีกว่าหากปฏิเสธไม่ทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะขู่เอาไตหรือดวงตาไปขายในจีน ขณะที่เหยื่ออีกคนอายุ
Warning us if you are not working in
19 ปีจากเอธิโอเปีย เปิดเผยว่าเขาถูกทรมานอย่างรุนแรง
I get a lot of punishment. Like I receive shock, electric shock every day. I receive punch every day.
การกวาดล้างศูนย์คอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาของไทยเริ่มเห็นผล นายกรัฐมนตรีไทยเปิดเผยเมื่อวันพุธว่า มีประชาชนราว 7,000 คนจะถูกส่งตัวจากเมียนมามายังไทยเพื่อดำเนินการส่งกลับประเทศ โดยในจำนวนนี้มีพนักงานชาวจีนหลายร้อยคนที่ถูกส่งมายังอำเภอแม่สอดในวันพฤหัสบดี และรัฐบาลจีนได้ส่งเครื่องบินเช่าเหมาลำมารับตัวกลับประเทศ
ชาวเน็ตโพสต์ซื้อไอศครีมนมเผือกเหลียนเจินจากร้านสะดวกซื้อที่ได้รับเอกสิทธิ์จากร้านขนมชื่อดังเก่าแก่เหลียนเจินในเมืองจีหลง แต่กลับเจอแมลงสาบอยู่ในซอง ทางบริษัทชี้แจงว่าสินค้าได้รับอนุญาตและผลิตผ่านผู้รับจ้างผลิตสินค้า ทางนี้ได้มีการออกมาขอโทษ และยืนยันว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ เมื่อเร็วๆนี้มีชาวเน็ตโพสต์ว่าได้ซื้อไอศครีมนมเผือกเหลียนเจินจากร้านสะดวกซื้อ ตั้งใจว่าจะเพลิดเพลินกับรสชาติอย่างเต็มที่ แต่พอกัดไปคำเดียวกลับเจอหัวแมลงสาบ ทำเอาตกใจจนไม่กล้ากินต่อ ร้านขนมเหลียนเจินชี้แจงว่าไอศครีมรุ่นดังกล่าวได้มอบหมายให้โรงงานรับจ้างผลิต ไม่ได้ผลิตจากทางร้าน แต่ยืนยันว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ขณะนี้สั่งเก็บสินค้าดังกล่าวทั้งหมด จากการตรวจสอบสินค้าในล็อตเดียวกันนี้ยังไม่พบสิ่งแปลกปลอม อย่างไรก็ตามเนื่องจากทางบริษัทไม่ได้รับสินค้าที่มีปัญหาจากลูกค้า ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบสาเหตุของปัญหานี้ได้ เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้แก้ไขกฎหมายแพ่ง ผ่อนปรนเงื่อนไขในการหย่า โดยในอนาคตหากคู่สมรสแยกกันอยู่ 3 ใน 5 ปี จะสามารถยื่นคำร้องขอหย่าได้ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มข้อกำหนดใหม่ว่า หากมีการแต่งงานใหม่จะไม่สามารถขอค่าเลี้ยงดูจากการแต่งงานในครั้งก่อนได้
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติแก้ไขกฎหมายแพ่งที่สำคัญคือการผ่อนปรนเงื่อนไขการหย่า ยกเลิกข้อกำหนดที่ต้องพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายถูกพ่อแม่สามีหรือภรรยาทรมานมีโรคทางจิตขั้นร้ายแรงหรือขาดการติดต่อเกิน 3 ปีทั้งนี้ได้อ้างอิงแนวกฎหมายจากต่างประเทศ และเพิ่มข้อกำหนดใหม่ว่าหากคู่สมรสแยกกันอยู่ 3 ปีภายใน 5 ปี สามารถยื่นขอหย่าได้ นอกจากนี้การแก้ไขกฎหมายยังรวมถึงข้อกำหนดให้คู่สมรสสามารถร้องขอให้ศาลสั่งให้อีกฝ่ายเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินในการแบ่งสินสมรส ในส่วนของค่าเลี้ยงดูไม่จำกัดเฉพาะฝ่ายที่ไม่มีความผิดเท่านั้น แต่หากฝ่ายใดประสบปัญหาทางการเงินหลังหย่าก็สามารถร้องขอได้ อย่างไรก็ตามหากแต่งงานใหม่จะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าเลี้ยงดูอีกต่อไป แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อค่าเลี้ยงดูบุตร
法律上所说的这个赡养费的话，事实上它应该是跟这个子女的抚养费用是分开的。
องค์กรด้านสิทธิสตรีมองว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้ช่วยผ่อนปรนเงื่อนไขการหย่าและค่าเลี้ยงดูได้บางส่วนแต่ยังมีประเด็นที่ต้องถกเถียงเพิ่มเติม
他因为一些家庭的分工，所以他变成说他会需要花更多的力气去经营他的婚姻家庭。那这个结果导致他在就业市场上面可能有一些就业机会的减损。
กลุ่มสิทธิสตรีเสนอว่าผู้หญิงที่ต้องออกจากตลาดแรงงานเพื่อดูแลครอบครัวทำให้สูญเสียโอกาสทางอาชีพ ผลกระทบนี้ไม่หายไปเพียงเพราะแต่งงานใหม่ ดังนั้นค่าเลี้ยงดูถูกควรมองว่าเป็นค่าตอบแทนสำหรับการเสียสละของผู้หญิงเพื่อช่วยเหลือสตรีกลุ่มเปราะบางทางเศรษฐกิจ
13 เขตในนครเกาสงจะมีการงดจ่ายน้ำประปาในบางส่วน ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป โดยจะใช้เวลานานถึง 55 ชั่วโมงต่อเนื่องตลอดสุดสัปดาห์ คาดว่าจะมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า 480,000 ครัวเรือน
การประปาประกาศเปลี่ยนวาล์วของท่อส่งน้ำดิบทำให้ต้องงดจ่ายน้ำ 13 เขตในเกาสง ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 21 เป็นเวลานานถึง 55 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้ยังมีประชาชนบางส่วนที่ไม่ได้รับแจ้งเรื่องนี้และเพิ่งมารับทราบจากทางอินเทอร์เน็ต
你在网络上公告，可能有一些长者长辈，他们不善用那个网络的状况哈，可能会比较不知道有停水停那么久的情形啊。
เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งถังเก็บน้ำที่จุดแจกจ่ายน้ำชั่วคราว ซึ่งการประปาได้เตรียมจุดแจกจ่ายน้ำทั้งหมด 150 แห่ง โดยมีเพียง 2 แขวงที่มี 2 จุดแจกจ่ายน้ำ ส่วนที่เหลือมีเพียง 1 จุด นอกจากนี้การงดการจ่ายน้ำในช่วงสุดสัปดาห์และกินเวลานานกว่า 2 วัน จึงมีความกังวลว่าน้ำจะไม่เพียงพอ การงดจ่ายน้ำนานหลายชั่วโมงสร้างความไม่สะดวกแม้ว่าเทศบาลจะประสานงานกับการประปาหลายครั้ง ทำให้บางแขวงได้รับการปรับเป็นลดแรงดันน้ำ หรืองดจ่ายน้ำให้สั้นลง คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างน้อย 480,000 ครัวเรือน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน การประปาระบุว่าในช่วงตัดน้ำ ระบบท่อส่งน้ำยังคงมีน้ำปริมาณเล็กน้อยให้ใช้ และหากจุดแจกจ่ายน้ำไม่เพียงพอ การประปาจะเพิ่มจุดแจกจ่ายน้ำให้
กระทรวงสาธารณสุขเร่งจัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่ม 100,000 โดส และเริ่มฉีดทั่วประเทศเมื่อวานนี้ มีประชาชนจำนวนมากไปฉีดตั้งแต่ช่วงเช้า นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังเตือนว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงต้องระวัง แนะนำให้ประชาชนฉีดวัคซีนทั้งสองร่วมกัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ผู้สูงอายุหลายสิบคนยืนต่อแถวรอรับบัตรคิวที่เคาน์เตอร์ ขณะที่หลายพื้นที่มีประชาชนจำนวนมากแห่กันไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี โรงพยาบาลในกรุงไทเปแจกบัตรคิว 100 ใบหมดภายใน 1 ชั่วโมง ในขณะที่สาธารณสุขเขตจงซีในนครไถหนานก็มีประชาชนจำนวนมากเข้าแถวรอฉีดวัคซีน บางคนมารอตั้งแต่ตี 5ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากติดเชื้อไข้หวัดใหญ่และโควิดพร้อมกัน อาจทำให้อาการรุนแรงและเพิ่มอัตราการเสียชีวิต ถึงแม้ว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะลดลง แต่ผลกระทบต่อร่างกายยังคงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ดังนั้นจึงควรฉีดวัคซีนทั้งสองชนิดนี้ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเทศกาลสกีที่เช็ก แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ